อีกไม่กี่วันก็พร้อมจะขุดแล้ว เผือกได้6 เดือนเต็ม ตอนนี้ใบกลางใหญ่มาก ไม่เป็นโรค ตาเสือ นี่ ต้นนี้ สองต้นคู่เลย อันนี้เราก็มาดูอากาศยามเช้าในไร่เผือก กำแพงแสน ใกล้จะได้ ถึงชัยชนะแล้ว เพราะว่าเผือกจะอายุได้ประมาณสัก 6 เดือนขึ้นไปถึงจะขุดได้เพราะเผือกจะมีหัว ปลูกเผือกที่ปลูกใกล้กอไผ่ ข้อเสีย เผือกไม่โต เพราะว่ามันโดนร่ม ยุบไปเป็นงานเลย นี้ก็มาแต่เช้าเลยมาตรวจเผือก หลังจากฉีดอะบามิติน ไปกับบูโฟซิน หนอนตัวเล็กๆก็หาย ใส่ยาจับใบไปด้วย พร้อมกับใส่ฮอร์โมน ขยายหัว แต่ก็ยังพอมี เผือกนี่กินน้ำ ต้องขึ้นน้ำบ่อยๆ